สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดเรื่อง Animation ในโปรแกรม Maya ค่ะ Animation ใน Maya ก็คือเป็นการที่มัน generate ภาพตรงกลางให้เราค่ะ โดยเราจะเซตแค่ 2 ช่วง แล้วก็ช่วงตรงกลางตัวโปรแกรมจะ gen ให้เอง โดยเราไม่ต้องไปนั่งวาดรูปทีละเฟรมค่ะ โดยเรามาดูด้านล่างกันก่อนเลยค่ะ ด้านล่างตรงนี้ก็คือเป็น time slider เอาไว้ดูว่าอยู่ที่เฟรมที่เท่าไหร่ เช่นอันนี้อยู่ที่ 1 แล้ว เราก็เลื่อนไปเรื่อยๆ เลขมันก็จะเปลี่ยน มันก็จะบอกว่าเราอยู่เฟรมที่เท่าไหร่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเฟรมต่ำสุดค่ะ อันนี้จะเป็นเฟรมสูงสุดของเราค่ะ ส่วนตัวนี้มันก็คือตัว current show ก็คือมันจะโชว์กี่เฟรมค่ะ เหมือนอันนี้โชว์ต่ำสุดที่ 1 สูงสุดที่ 142 มันก็จะโชว์แค่นี้ค่ะ แต่จริงๆมันมี 250 ค่ะ โดยเราสามารถเลื่อนไปดูต่อได้ค่ะ แบบนี้ หรือเราจะสามารถขยายให้มันเห็นละเอียดขึ้นได้ค่ะ โดยเราย่อมันลงมาแบบนี้ เราก็จะเห็นทีละเฟรมเลยค่ะ แบบนี้ อันนี้ก็เหมาะกับสเกลที่ละเอียดขึ้น ถ้าเราอยากทำงานอะไรที่มันละเอียดค่ะ หรือจะดับเบิลคลิกเพื่อให้มันเห็นทุกเฟรมเลยก็ได้ค่ะ แบบนี้ นี่ดับเบิลคลิกเพื่อกลับไปเหมือนเดิมก็ได้ค่ะ ส่วนตัวนี้ก็คือเป็นตัวกำหนดว่าต้องการกี่เฟรม per sec เฟรม per sec ก็คือเป็นจำนวนภาพที่มันเล่นต่อ 1 วินาทีค่ะ เช่นอันนี้เป็น 24 fps ก็คือเป็น 24 ภาพใน 1 วินาทีค่ะ หรือจะเห็นในเกมเขาก็จะชอบใช้ 30 หรือ 60 ค่ะ แต่ใน Animation ใน Maya ส่วนใหญ่เขาก็ใช้ 24 ค่ะ แต่เวลาทำงานเราก็ต้องถามอยู่ดีว่าต้องการเท่าไหร่ เพราะถ้าเราเซตผิดตั้งแต่แรก มันจะกลับไปแก้ไม่ได้ค่ะ สุดท้ายเราก็ต้องมาทำใหม่ค่ะ เรื่องแรกที่เราจะมาพูดถึงก็คือเรื่อง keyframe ค่ะ keyframe ก็คือการ mark จุดเอาไว้ว่าต้องการ object ให้มันอยู่ตำแหน่งไหน มีรูปทรงยังไง หมุนที่เท่าไหร่ แล้วก็จะใช้หลักการ keyframe อันนี้ค่ะ keyframe มันจะมีอยู่ทั้งหมด 3 ขั้นตอนค่ะ ก็คือ 1 เช็คเฟรม 2 เช็คตำแหน่ง และ 3 กด keyframe โดยการกด S ค่ะ โดย keyframe มันจะทำงานกับตัว channel box ค่ะ โดยเราจะมาทำ sphere ให้มันเคลื่อนที่ได้ค่ะ โดยสมมติว่าเราจะไว้ที่ซ้ายสุดอันนี้ วิธีการกด keyframe คือเราเช็คเฟรม เราต้องการเฟรมไหน อันนี้เฟรมที่ 1 ถูกแล้ว position เราต้องการตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็กด S เพื่อ keyframe อันนี้ก็จะเป็นขึ้นแถบแดงทั้งหมดก็คือเรา mark เอาไว้แล้วค่ะ จากนั้นเราก็อยากให้มันเคลื่อนไปทางนี้ แล้วก็ต้องเปลี่ยนเฟรมค่ะ ว่าต้องการให้มันเคลื่อนที่ในกี่วิ สมมติว่าเราอยากให้มันเคลื่อนที่แบบนั้นใน 1 วิ แล้วก็มาดูที่ frame per sec ค่ะ อันนี้เป็น 24 ถ้าต้องการใน 1 วิก็ 24คูณ1วิก็จะได้ 24 ค่ะ จากนั้นเราก็ให้มันเลื่อนมาทางนี้ค่ะ แล้วก็เช็ค keyframe ก็อยู่เฟรมที่ 24 เช็คตำแหน่งอันนี้ถูกต้องก็กด S ได้เลยค่ะ พอเรามากดเล่นแล้ว พอเห็นว่ามันก็จะขยับแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็กด play ดูได้ค่ะ อันนี้ นี่ก็จะมี 2 อัน ตรงกลางมันก็จะ generate มาให้ค่ะ ถ้าต้องการอีกเราก็สามารถทำให้มันสูงขึ้นก็ได้ค่ะ เรากด S แล้วก็ดูมันเคลื่อนที่ค่ะ นี่ โดยสังเกตได้ว่าตัวระหว่างกลางมันจะขึ้นเป็นสีชมพูค่ะ สีชมพูตรงนี้คือตัวโปรแกรมจะ generate ให้เองว่าภาพมันจะเคลื่อนที่ประมาณไหน แต่ถ้าเราไม่ถูกใจเราก็สามารถไปนั่งตั้งแล้วก็กด keyframe ก็ได้เหมือนกันค่ะ มันก็จะ generate ได้smooth ขึ้นค่ะ ต่อมาจะมาสอนวิธีการทำ bouncing ball ค่ะ ก็คือเป็น basic ของการทำ Animation นะคะ อย่างแรกเราก็มีลูกบอล มีพื้น จากนั้นเราก็เลือกไปที่เฟรมที่ 1 กดที่ลูกบอล แล้วก็เช็คเฟรม เช็ค position มันก็ถูกต้อง จากนั้นก็กด S เพื่อเป็นการ key frame ค่ะ ถ้าเราอยากทำให้ลูกบอลเด้งขึ้นไปมา แล้วก็มาเลื่อนไปที่เฟรมก่อนเราต้องการให้มันไปเฟรมไหน เช่นเราต้องการประมาณ 1 วิให้มันลอยขึ้นไปถึงสูงสุด แล้วก็เลื่อนลูกบอลขึ้นไป ประมาณนี้ก็ได้ค่ะ จากนั้นก็เช็คเฟรม เช็คตำแหน่ง กด S เพื่อ key frame ค่ะ อันนี้ลูกบอลก็จะเลื่อนขึ้นแล้วค่ะ นี่ จากนั้นเราก็มาทำให้ลูกบอลตกมา แล้วก็มาเลือกว่าเราอยากให้มันตกลงมาในกี่วิ มาดูตรง FPS ถ้าเราอยากให้ตกมา 1 วิ แล้วก็เอา 24 ไปบวก มันก็จะได้ 48 ค่ะ จากนั้นเราก็คีย์มันลงมาค่ะ หรือมันจะมาตั้งค่าตรงนี้ก็ได้ค่ะ เช่นเราอยากให้มันกลับไปที่เดิม เสร็จแล้วเราก็กด S ค่ะ นี่ มันก็จะเด้งแล้วค่ะ นี่ แล้วก็พอลูกบอลมันตกมา มันจะมีแรงจากด้านบนตรงนี้ ลงมา มันก็จะมีแรงต่อค่ะ เพราะฉะนั้นมันต้องเด้งต่อ มันจะไม่หยุดอยู่แค่นี้ค่ะ โดยเวลาในการเด้งต่อ มันไม่จำเป็นต้อง 1 วิตลอดค่ะ จะเท่าไหร่ก็ได้ค่ะ โดยการเด้งครั้งที่ 2 มันต้องอยู่ต่ำกว่าครั้งที่ 1 ค่ะ โดยเราก็เลื่อนเอาไว้ประมาณนี้ก็ได้ค่ะ หรือเท่าไหร่ก็ได้ตามที่ต้องการค่ะ จากนั้นก็กด S เพื่อ keyframe ค่ะ แล้วเราก็มาลองเล่น Animation กันค่ะ นี่มันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็ keyframe มันกลับลงมา ก็อันนี้ก็จะเป็น Animation คร่าวๆค่ะ สังเกตได้ว่า Animation นี้มันจะไม่ค่อย smooth เท่าไหร่ มันจะเด้งไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ เราก็จะใช้ตัว Graph Editor ในการแก้ให้ระบบฟิสิกส์มันสมจริงขึ้นค่ะ Graph Editor อยู่ไหน Graph Editor อยู่ที่ Windows ค่ะ แล้วก็กดที่ Animation Editor ไปที่กราฟค่ะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นกราฟของตัว Animation เมื่อกี้ค่ะ ก็จะเห็นว่ามันจะมีเส้นเยอะมากเลย อันนี้ก็คือเป็น Animation ของ Sphere ทั้งหมดค่ะ โดยเราขยับแค่แกน y อย่างเดียว แล้วก็มาเลือกเห็นแต่แกน y อย่างเดียวก็ได้ค่ะ โดยการไปกดตรง translate y ค่ะ นี่ก็จะเห็นอยู่กราฟเดียวค่ะ วิธีการทำให้มันขยับได้ smooth เราก็มาทำโดยการใช้ในตัวของเส้นนี้ค่ะ แล้วก็มาเลือกจุด แล้วก็เลือกอันนี้ มันก็สามารถปรับโค้งงอได้ค่ะ แบบนี้ ถ้ามันชันเยอะมันก็จะยิ่งไว แต่ถ้ามันแบบว่ามันยาวค่ะ มันไม่ค่อยชัน มันก็จะช้าค่ะ ถ้าปรับให้มันสมจริงที่สุดก็ปรับให้อันนี้ขึ้นไปอยู่ข้างบนแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็มาปรับตรงนี้ค่ะ นี่ก็ปรับให้มันประมาณนี้ อย่าให้มันเลยค่ะ จากนั้นมาปรับตรงกลาง สังเกตว่ามันจะขยับพ่วงตามไปด้วยค่ะ นี่ด้านล่างมันจะลง ด้านบนมันจะขึ้น เราก็ต้องมาทำการแยกมันออกมาก่อนค่ะ โดยเราจะใช้คำสั่ง break tangent ค่ะ โดยเราเลือกอันนี้ แล้วเราก็ไปกดตรงนี้ค่ะ นี่ break tangent พอ break แล้วเราสามารถปรับเส้นให้มันแยกกันได้แล้วค่ะ นี่แบบนี้ แล้วก็มากดนี่ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ปรับอันนี้เพิ่มค่ะ นี่พอได้แล้ว แล้วก็เดี๋ยวขอปรับอีกนิดนึงค่ะ อันนี้รู้สึกสูงไปนิดนึง เดี๋ยวปรับโค้งมานิดนึง นี่ แล้วก็จากนั้นเราก็มาเล่นใหม่ค่ะ มันก็จะดู smooth ขึ้นแล้วค่ะตอนนี้ นี่ มันดู smooth กว่าเมื่อกี้แล้วใช่ไหมคะ เมื่อกี้มันจะเคลื่อนไหวแข็งทื่อ อันนี้มันจะค่อยๆเด้งแล้วก็มันจะลงมา แล้วก็มีแรงเด้งใหม่ แล้วก็ลงมาค่ะ อันนี้ก็สามารถ keyframe แยกได้ค่ะว่าอยากให้ลูกบอลมันเคลื่อนที่ไปด้านหน้าสมมติค่ะ สมมติว่าเราทำพื้นยาวๆ แล้วเราก็มาดูที่ลูกบอลกันค่ะ นี่อันนี้ลูกบอล ถ้าเราอยากให้มันไปสุดตรงไหนแล้วก็มา keyframe ใหม่ได้ค่ะ แล้วก็เลื่อนไปปึ๊บแล้วเราก็กด S จากนั้นก็เลื่อนนี้ไป แล้วก็กด S อันนี้ก็เลื่อนไปนิดนึงกด S แล้วก็อันนี้ก็เลื่อนไปประมาณนี้กด S ค่ะ อันนี้ก็จะมีการเคลื่อนไหวตามแกน x ต่อค่ะ สังเกตได้จากกราฟนี้ค่ะ นี่ มันก็จะมีการขยับแล้วค่ะ เราลองมาดูกันค่ะ นี่ ก็จะประมาณนี้ค่ะ Animation อันนี้ถ้าเราสังเกตดีๆ ที่เรา keyframe ไปข้างหน้าไว้ ความเร็วมันไม่ค่อยเท่ากันเท่าไหร่ค่ะ โดยเราต้องมาปรับความเร็วต่อที่ Graph Editor ค่ะ นี่พอเรามาเห็นแล้ว อันนี้มันมีการเปลี่ยนไปก็คือเราเพิ่ง keyframe ไปเมื่อกี้ค่ะ แล้วก็มากดเลือกเฉพาะแกน x ที่เราให้มันขยับไปข้างหน้าค่ะ จากนั้นเราก็มาเลือกจุดที่เราไม่ต้องการค่ะ แล้วก็ลบได้เลยค่ะ นี่ สังเกตว่ากราฟมันจะค่อยๆโค้งลง อันนี้ก็จะเป็นความเร็วที่ไม่ค่อยคงที่ค่ะ เราก็สามารถเลือกทั้งเส้น แล้วก็มาปรับตัว linear ให้มันความเร็วเท่ากันได้ค่ะ นี่มันก็จะเป็นเส้นตรงแล้วค่ะ แล้วก็มาดู Animation กันใหม่ค่ะ นี่ Animation ก็จะ smooth ขึ้นแล้วค่ะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของอีกเครื่องมือหนึ่งในการดู Animation ก็คือเรามากดที่ลูกบอล กดที่ Animation ค่ะ นี่ แล้วเราสามารถกดดูเครื่องมือที่เรียกว่า motion trail ค่ะ พอกดดูแล้ว มันก็จะแสดงให้เห็นว่าลูกบอลเคลื่อนที่ไปในทิศไหนค่ะ นี่ พอมันเคลื่อนที่แล้ว มันก็จะขึ้นว่ามันอยู่ตรงนี้เรา keyframe ไว้ที่เฟรมไหน อยู่ตรงไหนบ้าง อันนี้ก็สีนี้จะเป็นเฟรมในอนาคต อันนี้จะเป็นเฟรมที่เพิ่งเล่นไปค่ะ นี่ แล้วก็สามารถมาดูได้ค่ะ